Thailand Quality Class Plus Societal Contribution สองพันยี่สิบสี่ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ดำเนินธุรกิจ สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ด้วยความมุ่งหวังที่จะสร้างความแตกต่าง และทำให้ดีกว่า ภายใต้การบริหารจัดการที่มีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน องค์กรจึงนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ มาใช้เป็นแนวทางยกระดับการบริหารจัดการ โดยใช้กลไกการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อผลการดำเนินงานที่มีความโดดเด่น สามารถพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ ไปสู่เวทีโลก สร้างโอกาสการเติบโตอย่างเสมอภาค มุ่งสู่เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมที่เข้มแข็งในอนาคต
จากวันแรกที่เราได้นะครับ ที คิว ซี Plus ทางด้าน Customer Service เนี่ยสิ่งที่เราเอามาปรับใช้ก็คือเราทำให้ทุกๆคนมีความรู้สึกว่าเขาต้องส่งมอบสินค้าและก็บริการให้ดีที่สุด และในขณะเดียวกันไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดเอาเองนะครับต้องมีหลักเกณฑ์ในการที่จะประเมิน มีการสอบเอ่อถามนะครับว่าทุกๆภาคส่วนเนี่ยได้รับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่า นั่นเลยเป็นที่มาของการที่การนำเอาเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาปรับใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเป้าหมายของเราเนี่ยสามารถตรวจวัดได้นะครับแล้วสามารถที่จะนำไปสร้างสิ่งที่มันเป็น ladder นะครับไม่ว่าจะเป็น เค พี ไอ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น โอ เค อาร์ ขององค์กร แล้วก็ทุกๆคนในองค์กรเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปด้วยกัน วันนี้เราเติบโตมาเป็นธนาคารที่มี asset size เนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน ล้านนะครับ และใน สองแสน ล้านที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเป็นสินเชื่อสีเขียว เป็นวงเงินสินเชื่อสีเขียวและสีน้ำเงิน และในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี เอ็น พี แอล ที่ต่ำมากๆนะครับ อยู่แค่เพียงประมาณ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งองค์กร เรามีคนอยู่แค่ แปดร้อยยี่สิบหก ชีวิต แต่ แปดร้อยยี่สิบหก ชีวิต สามารถสร้างสินทรัพย์กว่า สองแสน ล้าน สามารถสร้างเม็ดเงินในการลงทุนกว่า หกแสน ล้านได้ อันนี้คือความภาคภูมิใจของ Eximers ทุกคนครับ